ตอนนี้เป็นเวลาตี 5กว่าๆแล้วค่ะ ภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือทีมงานรายการสัมมาพาไป อยู่กันเกือบครบทีมเลยเลยค่ะ แต่ว่าพี่ดาติดธุระนะคะ EP นี้เลยไม่ได้มาด้วย ตอนนี้ก็กำลังปรึกษาหารือ แล้วก็เตรียมการทำงานเช้านี้ ซึ่งก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กล้อง ไมค์เช็คแบตเช็คเสียงให้พร้อมค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงนะ
ตอนนี้6:13แล้วค่ะ เรามีนัดขึ้นรถไปที่ที่หนึ่ง
ที่ไหนอะ
ที่
เออ
ป่าอ้อย
ไปครับ
ป่าอ้อย วันนี้เราจะเป็นคนงานตัดอ้อยกันค่ะไป เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ
วันนี้มาพบกับรายการ
สัมมาภา
ไป กับโมกค่ะ
เติร์ดครับ
ค่ะเติร์ดคะทำไมวันนี้เราถึงได้มาอยู่ที่นี่คะ
ก็ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ไปทำตำถั่วมาแล้วทีเนี้ย คือเราก็เลยอยาก มาหาที่มาของน้ำตาลที่เราใช้อะครับว่ามัน มาจากไหนมันมายังไงมันไม่ได้ห่อใส่ถุงแบบเหมือนที่แบบซื้อจากข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะ สถานที่ที่เราอยู่ก็คือป่าอ้อยค่ะ ของชุมชนเราเองที่ปลูกด้วย
ครับ
เติร์ดงั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์
ใช่
ผู้ดูแลสวนกันไหม
เดี๋ยวผมต้องแยกไปนะพี่เดี๋ยวผมต้องไป
อ้าว
ช่วยเขาถ่าย footage อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องแยกไป
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวโมงจะพาทุกคนนะคะ ไปสัมภาษณ์อาที่เป็นผู้ดูแลสวนนี้กันค่ะ ไปกันเลย
ไป
ไป let's go สวนแห่งนี้ชื่อริมมูลเมือง หรือฮิมมูลเมืองค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามแปลงกสิกรรมริมมูลบ้านราช ถ้าเราจะเดินทางมาที่สวนเนี่ย สามารถนั่งรถมาก็ได้ หรือจะนั่งเรือก็สะดวกรวดเร็วค่ะ สวนแห่งนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 10 ไร่ ปลูกอ้อยทั้ง 10 ไร่เลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณที่เขาทำงานกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินตามหาแม่งานของเรานะคะ ที่จริงเป็นพ่องานสิเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายนะคะ ก็เป็นผู้ที่ดูแลสวนแล้วก็ปลูกอ้อยตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวนะ เมื่อเช้านี้ประมาณ 15 องศา คิดดูดิทุกคน แล้วคือแบบหนาวจนต้องใส่ผ้าพันคอใส่ถุงเท้ามาเลย เอาไว้ใจค่ะ เดินทางค่ะอาคะหนูมีคำถามค่ะหนูได้ข่าวว่าอาเนี่ยเป็นแรงงานแบบหลักๆเลยใช่ไหมคะที่ทำแบบหน้าที่ตัดอ้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อยากให้อาเล่าถึงรายละเอียดของที่มาที่ไปอะค่ะ
คือ ช่วงที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่นะครับก็ได้ทราบข่าวว่าคุณร้อยไทยเนี่ยกับทีมงาน คุณสุนันท์ เขาก็ มาเคี่ยวน้ำตาลอ้อยกัน
ค่ะ
ทีนี้ อาก็เลย เราก็มีความรู้เรื่องตัดอ้อยอย่างนี้นะก็เลยถามเขาว่าเขาทำที่ไหนยังไง เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเขายังไม่มีคนตัดอ้อยหรอก เราก็เลยรับมาตัดอ้อยให้เขาครับ แค่นั้นเองครับ
แล้วตัดอ้อยยากไหมคะมันต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ตัดอ้อยไม่ยากครับ
อาช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม
อ๋อครับ
ใช้อันนี้บอกคะตัด
วิธีตัดตั้งแต่การตัดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมีมีด มีดลักษณะนี้เรียกว่ามีดตัดอ้อย
อ๋อ
เป็นมีดตัดอ้อยโดยเฉพาะ
ใช้อีโต้ไม่ได้ปะคะ
อีโต้อะไรก็ไม่ถนัดหรอกครับถ้าเป็นมีดชนิดนี้จะถนัดที่สุด
อ๋อ
ครับ เป็นมีดที่ทั่วประเทศเลยเขาจะตัดอ้อยด้วยการใช้มีดชนิดนี้ครับเขาเรียกว่ามีดเหลี่ยม
ค่ะ
เป็นมีดเหลี่ยมครับ
มีดเหลี่ยม
วิธีการตัดก็เราจะตัดชิดโคน
ตัดชิดเลยเหรอคะ
ตัดชิดโคนตัดชิดดินนี่ครับ ตัดชิดดินเนี่ยครับ
อ๋อ
วิธีตัดแม้มันจะมีหน่อมีอะไรนี่เราก็ไม่ต้องกลัวเกรงมันตัดได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่พร้อมเพรียงกันครับเราจะตัดชิดโคนครับ ตัดชิดดินเนี่ย ก็เหลือไว้นิ้วเศษๆอะไรเงี้ย ครับ วิธีตัดแบบนี้ครับ
อืม
ตัดก็ไม่ต้องแรงมากเบาๆมันก็ขาดถ้าเราตัดถูกวิธีครับตัดเฉียงๆครับ ตัดแล้วเราก็เอามาเลาะครับ
ตัดเฉยๆนะคะวิธีเลาะเป็นยังไง
เอามาเลาะให้สะอาด ทับกัน ตัดแล้วเราก็มาเลาะ ครับ เราให้สะอาดระดับหนึ่งครับ
อ๋อต้องตัดหัวมันด้วยใช่ไหมคะยอดมัน
ใช่ครับ คือเราจะตัดพวกนี้ไปเพราะพวกนี้ เผื่อเจ้าของเขาจะเอาไปทำพันธุ์ต่อได้แล้วก็เอาไปด้วยครับ
อ๋อ
คือเวลาเขาจะนั่นเขาก็จะตัดส่วนหนึ่งที่ว่าเหลือไว้ทำพันธุ์ครับ แล้วเราก็เกลาให้สะอาดนิดนึง ให้สะอาดนิดนึงก็ แค่นี้ก็ใช้ได้ครับ
ตัดเสร็จก็กองไว้แล้วเอาไปเลยเหรอ
แล้วก็มัด ถ้าเราต้องการ ขนย้ายให้สะดวกเราก็มัดเป็นมัด
แล้วเราเอาเชือกมามัดที่ไหนคะ
ๆอ๋อใช้ปลายยอดมันนี่แหละครับ
ฮะ
ใช้ปลายยอดมันพวกนี้แหละครับ มัด
มัดได้ด้วยเหรอคะ
ครับ มัดไปเป็นมัดๆอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเรา
ไหน
ได้ปลายยอดมาเรารวมพอ
อ๋อ
ก็มัดเลยครับ ครับ
อุ้ยใบมันมัดได้ด้วยอ่ะ
การขนย้ายก็จะ สะดวกขึ้นครับ เนี่ยครับ
อือหือ
เนี่ยมันก็เป็นมัดนะครับ เป็นมัดสะดวกในการขนย้ายครับ
สุดยอดเลยอ่ะ ค่ะขอบคุณอานะคะขอบคุณค่ะค่ะและหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์อาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศในการโฮมแฮงตัดอ้อยวันนี้ค่ะซึ่งการตัดอ้อยในวันนี้นะคะก็จะมีทีมผู้ใหญ่นะคะมาช่วยกันตัดอ้อยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างไป
ครับเชิญครับ
let's go มีท่านสิกขมาศมาตัดอ้อยด้วยนะคะ นมัสการค่ะ สิกขมาศค่ะหนูอยากถามสิกขมาศเคยตัดอ้อยไหมคะ
เคยตอนเด็กๆที่บ้านทำไร่อ้อย
อุ๊ย
เออ
แล้วมาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสิกขมาศ
มาวันนี้ก็อ้อยมันแข็ง อ้อยมันน้ำท่วมมันจะมีรากเห็นไหม
อ๋อ
มันจะมีรากปกติอ้อยมันไม่มีรากแบบนี้หรอกมันไม่ใช่น้ำท่วมอันนี้มันอ้อยน้ำท่วมมันมีรากแล้วก็อ้อย มันนานอายุมันก็เลยแข็งปกติอ้อยมันตัดง่ายกว่านี้ แต่นี้เราตัดไปทำน้ำตาลไปเคี่ยวน้ำตาลเองมันต้องประณีตมันต้องเการากออกให้หมด แล้วก็ไปล้างน้ำถึงจะไปหีบน้ำตาลได้มันก็เลยประณีตกว่าตัดอ้อยธรรมดาทั่วๆไปแต่อันเนี้ยมันมีประโยชน์มากตรงไหนรู้ไหม
อืม
ตรงถ้าเราได้ทำน้ำตาลเองถ้าชาวไร่อ้อยนะมีอ้อยสักไร่หนึ่งนะ แล้วก็ตัดหีบของตัวเองตามสูตรที่เราทำนะที่
ค่ะ
แต่อาจจะได้ไปถ่ายทำสูตรเนี่ยถ้าได้ทำสูตรเนี้ยมีอ้อยแค่ไร่เดียวอะ เพราะกิโลหนึ่งขาย เขาขายกันทั่วไป80 ถึง 90 บาทนะ
อืม
เราขาย70 บาทที่ญาติโยมเขาขายกันนะ ไร่เนี้ยมันได้ตั้งเยอะมากเป็นตันๆเป็นพันกิโลอะ แล้วกิโลละ70 บาท80 บาทนะลองคิดดูว่ามันเท่าไหร่แต่แล้วอ้อยจริงๆเขาขายน่ะโลหนึ่งอะไม่ถึงบาท
อืม
ที่เขาขายทั่วไปตัดอ้อยขายนะฉะนั้นการทำน้ำตาลอ้อยเนี่ยจึงเป็นสูตรที่ เราอยากจะส่งเสริมให้คนที่มีไร่อ้อยหรือคนที่เป็นบ้านอะบ้านธรรมดาก็ปลูกสักงานสักไร่หนึ่งทำให้กิน สองก็ขายด้วยซึ่งขั้นตอนมันไม่ยาก แล้วอ้อยเนี่ยมันไม่ต้องดูแลมากน้ำท่วมก็อยู่ได้เนี่ยน้ำท่วมมันถึงได้เกิดรากไง
อืม
มันจึงเป็นอาชีพที่ น่าจะทำแล้วมันก็ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเราไม่ต้องมียามีอะไรนะนี่เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี มันก็เลย ปลอดภัยอะนะปลอดภัยแล้วก็ น้ำตาลก็กินพอดีพอดีทำเองมันก็น่าจะ ได้ดีนะคนเราเนาะ ก็อยากให้แต่ละคนถ้าได้ดูคลิปนี้ ก็อยากจะให้เอาไปลอง ทำดูแล้วถ้ายังทำไม่ได้สงสัยอะไรก็ติดต่อมา Boonniyom เนี่ยแหละจะตอบให้ นะจะทำให้ชัดเจนจะได้เป็นอาชีพสำหรับคนทั่วๆไปค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะไม่น่าเชื่อเลยค่ะมันเป็นข้อมูลที่โมกเพิ่งรู้เลยนะคะทุกคนว่าอ้อยธรรมดาเนี่ยถ้าตัดเป็นลำไปขายอะโลละบาทแต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าของอ้อยได้ด้วยค่ะ สนับสนุนจริงๆประทับใจมากอันนี้พูดจริงเป็นข้อมูลที่ น่าตื่นเต้นจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ยเราแบบมีอ้อยมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองน่าสนใจนะว่าเปลี่ยนมาทำน้ำอ้อยขายทำน้ำตาลขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับอ้อยเลยถ้าทุกคนดูจบก็น่าจะได้ประโยชน์กันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเขาขนอ้อยขึ้นรถกันค่ะก็จะใส่รถ6ล้อที่เรานั่งมานะคะแล้วขากลับแล้วก็อาจจะไม่ได้นั่งรถกลับเนาะเพราะว่ารถมันเต็มเดี๋ยว ดูอีกทีนึงนี่เขาก็กำลังเกาอ้อยอยู่แล้วก็วางอ้อยอะไรอย่างนี้ เตรียมตัวขนขึ้น นี่ อันนี้ก็คืออ้อยที่เราตัดแล้วแล้วก็เกาแล้วด้วยนะคะ อ้อยมัดหนึ่งก็จะมัดประมาณ2ที่ใช่ไหมหัวท้ายจากที่ดูหลายๆอันมา ก็น่าจะพอดี มัดเสร็จก็ม้วนๆๆแล้วก็ยัดเข้าไปในระหว่างอ้อยไม่ให้มันหลุด อันนี้ก็เป็นรถของชุมชนเรานะทุกคน นี่โอ้โหแป๊บเดียวได้เยอะแล้วนะเนี่ย
เอาล่ะ เนื่องจากทีมงานของเรามีธุระ ต้องขอตัวกลับเข้าไปในชุมชนก่อน ขามาเราขึ้นรถ ขากลับเราขอลงเรือละกัน แต่พวกเราไม่ขอกลับมือเปล่านะคะ เราจะพาน้องอ้อยข้ามแม่น้ำมูลกลับไปด้วย ไปกันเลย หลังจากที่น้องอ้อยเดินทางมาถึงสถานที่แปรรูปในชุมชนแล้ว การเดินทางต่อไปก็คือ ขั้นตอนการแปรรูปค่ะ เครื่องหีบอ้อยนี้เราทำขึ้นเองในชุมชนค่ะ เนื่องจากเครื่องเก่าที่ใช้มีขนาดเล็ก ทำการหีบได้ทีละไม่มาก ผู้มีความรู้ในชุมชน จึงได้ทำเครื่องหีบอ้อย ที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากขึ้น ในขั้นตอนการหีบนี้ น้องอ้อยจะถูกนำเข้าเครื่องหีบ และถูกกรองด้วยผ้าขาวบาง ซึ่งอาร้อยไทย คือผู้ดูแลรับผิดชอบในการหีบอ้อยค่ะ นอกจากนี้อาร้อยไทยยังเป็นผู้ดูแลสวนริมมนเมืองที่เราไปเมื่อเช้าด้วยค่ะ และสายพันธุ์อ้อยที่เราใช้เป็นหลักก็คือ พันธุ์ขอนแก่น 3 เพราะเป็นอ้อยพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดี และมีความหวานสูง เหมาะแก่การนำมาแปรรูปค่ะ จากน้องอ้อยที่เป็นลำ ก็กลายเป็นน้องน้ำอ้อย พร้อมที่จะเดินทางไปในขั้นตอนต่อไปแล้วค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในขั้นตอนถัดไปของการคั้นน้ำอ้อยแล้วค่ะ หลังจากที่คั้นเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการตักน้ำอ้อยนะคะ ใส่แกลลอนค่ะ เพื่อที่จะนำไปกรองแล้วก็ต้มต่อค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการกรองน้ำอ้อยค่ะ ในการกรองเราก็จะใช้เป็นผ้าขาวบางนะคะ ประมาณชั้นหรือ2ชั้นขึ้นไปค่ะ จากที่กรองตรงที่คั้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมากรองอีกทีนึงก่อนลงกระทะเพื่อความสะอาดและปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ ซึ่งพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็เกิดจาก DIY นะคะ เป็นแนวคิดวิถีชาวบ้านของเราเองค่ะ เพื่อที่จะทุ่นแรงประหยัดแล้วก็ เพื่อที่จะสะดวกสบายค่ะ ตรงส่วนของนี้ก็คือจะเป็นการพักน้ำอ้อยไว้ค่ะ หลังจากที่คั้นเสร็จก็จะมาพักไว้ แล้วก็จะย้ายไปที่กระทะที่2นะคะทุกคน ซึ่งกระทะที่2เนี่ยพวกคุณอาคุณป้านะคะ ก็จะมีการ กรองหรือว่าตักเอาฟองออกนั่นเองค่ะ ก็จะมีการตักฟองตักเศษตะกอนออกนะคะ พอกระทะที่2ตักนู่นตักนี่เสร็จหมดแล้วเนี่ยถึงจะไปที่กระทะสุดท้ายค่ะ ซึ่งกระทะสุดท้ายก็จะเป็นการเคี่ยวน้ำอ้อยนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีความข้นนะคะ แล้วก็กลายเป็นน้ำตาลค่ะอาคะ ใส่อันนี้ทำไมคะอา
กันล้นจ้ะ
กันล้นเหรอคะ
ถ้าเราไม่ครอบเนี่ยมันจะล้นออกนอกกระทะจ้ะพอเดือดถ้าไฟแรงเราก็ต้องเอาเนี่ยครอบ เพราะว่าบางทีก็อาจจะขึ้นมาถึงบนนี้เลย ก็เคี่ยวประมาณไป2 ชั่วโมง พอ2 ชั่วโมงแล้วเขาก็จะค่อยๆลดความเดือดลงไปลงไปเรื่อยๆทีนี้เขาจะไม่เดือดอ่ะเขาจะเป็นน้ำตาลที่เป็นเหมือนน้ำผึ้งและลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนยกรองขึ้นได้พอยกรองขึ้นได้ทีนี้เราก็ใส่ไฟให้อ่อนหน่อยรอจนกว่าเขาจะผุดปลาหมอ ผุดปลาหมอเขาเรียกผุดปลาหมอคนโบราณหรือคนเคี่ยวตาลคนทำตาลจะรู้มันจะผุดใหญ่ๆอ่ะ
แล้วตรงนี้ใกล้ได้หรือยังคะ
อีกชั่วโมงครึ่งน่ะประมาณชั่วโมงครึ่ง
ต้องใช้เวลามากเลยนะคะเนี่ย
ต้องใช้เวลามาก
เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันผุดเป็นปลาหมอดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไง คว้าไปเลย อาคะขั้นตอนต่อมานี่คืออะไรคะ
มันมี3 step กวนแล้วก็กระทุ้งแล้วก็วีคือช่วงนี้มันยังเป็นคล้ายๆน้ำเชื่อมอยู่นะ เราก็กวนไล่ความร้อนแล้วเดี๋ยวเขาก็เริ่มเป็นเนื้อเริ่มแข็งๆทีนี้เราก็เริ่มวีบ้างกระทุ้งบ้างสลับกันไปตามที่แรงเราไหวเนาะ
ตอนนี้ก็คือน้ำเริ่มข้นแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากการกวนเป็นการกระทุ้งแล้วค่ะ รู้สึกว่าดูน่าสนุกมากเลยอะอาค่ะหนูขอลองหน่อยได้ไหมคะ
เชิญครับ
ไอ้ค่ะอย่างเงี้ยลูกจับอย่างนี้นี่จับอย่างนี้นะนี่นะ
ค่ะ โอ้ จับอย่างนี้ อันนี้จับอย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไป
แล้วก็เหมือนว่าเรา ตำน้ำพริกอะลูกคล้ายๆอย่างนั้นนะลูกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแต่เบาๆนิดนึง
โอ้ปวดแขนเอาเรื่องนะ ในการทำนะคะ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในสถานที่ทำงานเนี่ยจะมีคนอยู่ไม่ต่ำกว่า3คนเลยนะคะ คือทุกคนเนี่ยจะมีหน้าที่ช่วยกันทุกคนเลยค่ะ ไม่มีใครว่างเลย คือคนนึงเหนื่อยอีกคนนึงก็จะเปลี่ยนผลัดกันเพื่อที่จะประหยัดแรงงานค่ะ แล้วก็มีงานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ ตอนนี้น้ำตาลของเราก็เริ่มจะข้นแล้วนะคะ ทุกคนโมกว่า เดี๋ยวเราจะ รอดูนะคะว่าหลังจากที่เราวีเราคนเรากวนอะไรแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำตาลอ้อยนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราไปคั้นน้ำนำมาเคี่ยวนำมากวนแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาหยอด ค่ะและนอกจากน้ำตาลที่เห็นอยู่ด้านล่างตรงนี้ที่หยอดไว้นะคะ คือเราจะนำไปที่โรงครัวแล้วเนี่ยเรายังมีการส่งออกไปที่อื่นอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะคะว่าไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะถามป้าปะกันค่ะป้าปะคะ น้ำตาลอันนี้ใส่กระปุกไปที่ไหนคะป้า
นี่ป้ากักทำงานสั่งไว้50กล่อง50กระปุก แล้วเราก็จะทำไว้ให้ ออเดอร์ของอาทวิตแล้วก็ออเดอร์ของ online shop บ้านลาดเมืองเรือด้วยนะคะ
ก็คือมีโรงครัวมีออนไลน์แล้วก็มีร้านค้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์มีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างคะป้า
มันไอ้นี่เรา มันจะสะดวกในการขนส่งเนี่ยที่เราใส่กระปุกเนี่ย เราจะทำไป เอาไปทางไกลนะคะ มันจะสะดวกในการ packing ด้วย
ค่ะจากที่ฟังข้อมูลมานะคะโมก็ รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนในการที่เราเนี่ยจะทำน้ำตาลอ้อยกินเองใช้เองแล้วก็ขายเองด้วยน้ำตาลอ้อยเนี่ย มันให้รายได้เราได้มากกว่าอ้อยธรรมดาที่เป็นลำมีมูลค่ามากกว่า น้ำอ้อยที่เป็นน้ำอ้อยเฉยๆแล้วก็ขายได้ง่ายกว่าเก็บได้นานกว่าด้วยค่ะ นอกจากเราได้น้ำตาลอ้อยแล้วนะคะ
ในส่วนของชานอ้อยที่หีบแล้ว เรายังสามารถนำไปทำเป็นเชื้อเพลิง หรือว่าปุ๋ยพืชสดได้อีกด้วยนะคะ
นี่อันนี้ก็คือน้ำตาลอ้อยที่เราได้มาจากการไปตามเรื่องราวนะคะ ว่าเราไปเอามาจากที่ไหนบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างนะคะ รู้สึกว่าในช่วงรายการเนี่ยจะมีคนบางคนหายไปนะทุกคน ไปไหนมาไปไหนมา
ก็ไปช่วยพี่เขาอะครับไปช่วยถ่ายไปช่วย งานเบื้องหลังอะไรอย่างนี้
เราไปดูพวกเบื้องหลังอะไรอย่างนี้แล้ว เรารู้สึกว่าเราประทับใจอะไรบ้างเราได้อะไรบ้าง
หลายอย่างเลยนะคือ การที่จะได้มาซึ่งน้ำตาลเป็นกระปุกแบบเนี้ยคือมัน ลำบากมากเลยนะคือถ้า ไม่ใช่ ระบบการทำงานแบบสาธารณโภคีแบบเราเนี่ยคือ มันยากมากถ้าแบบ เราไม่ช่วยกันทำไม่ช่วยกันแบบ เก็บตั้งแต่เริ่มแรกอะไรเงี้ย
คือแบบตั้งแต่ตัดอ้อยแล้วอ่ะคือถ้าเราตัดไม่เป็นเอ้าแล้วเราจะทำยังไงเราจะเก็บอ้อยมาทำน้ำตาลได้ยังไง
ใช่ ใช่
นี่ยังดีนะที่แบบอาเขาตัดเป็นแล้วอาเขาก็มีการสอนมีการแบบช่วยเหลือพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหนจะตอนทำด้านหลังอีก
อืม ใช่ ใช่
พี่แบบประทับใจจริงๆคือตอนตรงนี้แหละประทับใจมากละ
<laughs>
คืออาเขาแบบผลัดกันทำงานอะสนุกมากเลยดูแบบมันเหนื่อยนะแต่มันมีความสุขมีพลังอะ
ใช่
การที่โมกได้มาดูขั้นตอนการทำน้ำตาลตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยโมกรู้สึกว่ามันมีความยากลำบากมากๆเลยแล้วก็เห็นได้ถึงความทุ่มเทเอาใจใส่นะคะทุกขั้นตอนตั้งแต่แรกเริ่มคือตอนตัดอ้อยตอนเกาอ้อยขนขึ้นมาเพื่อให้มันสะดวกต่อผู้ร่วมงานของเราให้ขนง่ายใช่ไหมแล้วพอมาทำน้ำตาลเนี่ยเราก็มีการกรองแล้วกรองอีกเพื่อความสะอาดเพื่อผู้บริโภคค่ะโมกรู้สึกว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ ทุกคนเป็นผู้ให้กันทุกคนเลย
ใช่ไหมทุกคนเป็นผู้ให้หมดเลย ถ้าเราจะแบบดูรายการย้อนหลังเราดูได้ที่ไหนคะเติ๊ด
ก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook Boonniyom Photographer ครับ
ค่ะแล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะบวรราชธานีอโศกค่ะหรือว่าจะพิมพ์เป็นชื่อรายการก็ได้พิมพ์ว่ารายการสัมมาพาไปเจอแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราก็จะรอติดตาม EP ถัดไปนะคะว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรบ้างวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หอมมากเลยอะเอาไปกินได้ไหม
กิน
ไป
ปะ
สวรรค์เราจะ ลักลอบเอาอ้อยกลับบ้านด้วยสัก 3-4 ลำ เอาไปกิน ติดตามรายการสัมมาพาไปทุกวันพุธเวลา 11 น.ถึง 11:25 น.ได้ที่ช่องทาง Boonniyom TV ค่ะ